นี่สิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆสิเฮ็ดบวดเอ่อเผือกแม่นบ่คะ บวดเผือกใส่บักพร้าวอ่อนแล้วก็ใส่เอ่อ ขนุนขนุนเอ่อเป็นขนุนกระป๋องนะคะนึกอยากกินของหวานมา บ่รู้สิออกมาเป็นจั่งใดค่ะมาลุ้นนำหน่อยคือกันค่ะหน่อยเป็นคนที่บ่ค่อยเฮ็ดกับขนมอันน่ะขนมไทยเก่งปานใด ไปค่ะอันดับแรกได้ค่ะหน่อยก็สิต้มมันเป็นจั่งซี้แหละค่ะต้มมันสุกเดี๋ยวหน่อยสิเอามาน็อกใส่น้ำแข็งเด้อค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยก็สิเอา ตักมา น็อกน้ำแข็งไว้นะคะเดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดน้ำกะทิอย่างอื่นจั่งซี้เลย ในต้มประมาณ ประมาณสุกอะค่ะกะบ่ถึก บ่เกินสิบนาทีอะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเพราะความอยากกิน เดี๋ยวเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ โอเคแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปปิดไฟมาที่นี่ นะคะมาเบิ่งอุปกรณ์หน่อยอย่างมีเอ่อ ขนุนนะคะขนุนเอ่อเป็นเป็นในในในกระป๋องอะค่ะหนึ่งกระป๋องด้วยค่ะแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะแล้วก็เผือกที่หน่อยเอาต้มไปต้มไว้แล้วแล้วก็มี มะพร้าวอ่อนแช่แข็งด้วยค่ะแล้วก็น้ำกะทิแล้วก็เกลือแค่นั้นเองค่ะป้าค่ะไปจัดการกันแบบที่นี้กะทิลงไปเลยค่ะ เอ่อกะทินี่ประมาณสี่ร้อยมิล มิลลิลิตรได้เนี่ยกะทิเนี่ย แช่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ตาด้วยค่ะมักบางหลายก็ใส่หลาย คน เอาเกลือลงไปน้ำ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะเอาพอ เดี๋ยวหน่อยผสมกับน้ำตาลทรายแดงนะ เอาน้ำตาลในลงไปนะ ประมาณนี้ค่ะ เอ่อสองช้อนโต๊ะค่ะ ถ้ามันบ่หวานเราค่อยปรุง ว่าน้ำตาลเพิ่มไปได้ คิดอยากกินมาโดนแล้ว ตื่นมามื้อนี้ก็เลยจัดซะเลยค่ะ รอแค่ให้น้ำตาลละลายเดี๋ยวเราก็เอา เอาเผือกที่เราต้มไปแล้วเด้อค่ะ ส่วนว่าพี่คลุกมันบ่ พอสมมติถ้ามาต้มในกะทิเลยนะคะ เดี๋ยวเผือกมันสิเละเห็นบ่ล่ะ แล้วเมือกของเผือกมันสิออกมานำอ่ะหน่อยบ่ค่อยมักปานใดจังซั่นน่ะ ละลายแล้วมั้งเนี่ย โอเคละ ใส่ได้แล้วค่ะ มันเอาเถือกเอาเผือกลงไปเลย กระเด็นกระดอนค่ะกระเด็นกระดอน เห็นไหมคะ บัดนี้ก็สิเอาบักพร้าวอ่อนลงไปค่ะ แล้วก็สิเอาขนุน ขนุนหรือบักมี่บ้านเฮาค่ะไผมีสดก็ใส่สดเด้อหน่อยบ่มี หน่อยบ่มีเอาขอใส่แล้วกันค่ะ ใบเตยกับบ่มีค่ะไผมีใบเตยก็เอาไปใส่เด้อมันใส่หอมๆหน่อยมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ค่ะ บอกแล้วว่าเวลานี้มีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ค่ะ <laughs> เห็นบ่ค่ะ บวดเผือกง่ายๆ ใส่บักพร้าวอ่อนแล้วก็ ใส่บักขนุน ใส่ใส่การได้อยู่ด้วยเหรอเนาะ ฮะเห็นบ่คะ อืม สีสัน สีสันก็ประมาณนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกัน ไปค่ะรอให้ หน่อยหน่อยตั้งไปอีกประมาณบ่เกินหาที่บ่รอให้มันเดือดค่ะเดี๋ยวน้ำกะทิมันจะแตกมัน ไปค่ะไปจัดจานเสิร์ฟกันบัดที่นี่ สวัสดีค่ะมื้อนี้ มาแต่เช้าเด้อค่ะกินอาหารบ่แม่นอาหารเช้าดอกอยากกินขนมหวานตอนเช้าค่ะเป็นกินเป็นอาหารเช้าไปเลยแล้วกันเนาะมื้อนี้ขอจักมื้อหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ก่อนสิกินนะคะอย่าลืมก่อนสิเบิ่งวิดีโอหน่อยกินเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อค่ะค่ะปัจจุบันสิเอิ้นหมู่เด้อ ไปค่ะมากินขนมหวาน กินแกงบวดเผือกใส่บักหมี่เด้อค่ะบักหมี่บักหมี่คือขนุนนะคะ บักหมี่ภาษาบ้านเฮาเนาะขนุนนะคะภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า jackfruit เด้อค่ะ เผือกเผือกก็คือเผือกเนาะภาษาอีสาน ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า taro แม่นบ่ค่ะ taro เนาะแม่นเนาะ แล้วก็มีบักพร้าวอ่อนเด้อค่ะ บักพร้าวกับ coconut เด้อค่ะ young coconut แม่นบ่ค่ะบักพร้าวอ่อน แล้วก็มีแค่นี้แหละกะทิเด้อค่ะกะทิกับ coconut milk. I'm making um, the Thai dessert you know with the taro, with jackfruit, and then with the, the young coconut. The ingredient I already put under my video. Just have a look, okay? I hope you enjoy my video. ไปค่ะ เอิ้นหมู่ล่ะค่ะสมากินเด้อค่ะมาน้องหน่อยน้องสิริชัยเด้อค่ะแม่นยาคนงามพี่เคลีเด้อค่ะปายูค่ะปายูปะไก่อินเดียเด้อค่ะ ยายจิ๋วยายจิ๋วพี่แก้วเด้อค่ะลูกเก้าแสนเด้อค่ะพี่ธิดาพี่ชัชดา พี่ติ๋มพี่ลิ้นเด้อค่ะเด้อ คุณธิดาเด้อค่ะมากินน้ำหน่อยเด้อค่ะมาค่ะมาลงมือเด้อกินกับกาแฟมื้อนี้ค่ะไปค่ะจัดไปโลดค่ะไปจัดไปเลย อืม บ่ค่อยเฮ็ดขนมหวาน ขนมหวานสิหน่อยเฮ็ดหน่อยเฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใด มักซื้อกินแต่ว่าเฮ็ดกินเนาะค่ะ บ่เป็น บัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะอยู่เมืองนอกก็อยากกินไงค่ะ เบิ่งหมู่ใน YouTube นี่ล่ะ YouTube นี่ช่วยได้หลายอีหลีค่ะเฮ็ดให้เฮ็ดขนมหวานเป็นนำ อืม มีเหี่ยนำ แล้วหน่อยก็เอาเอา งาขาวขวดอะค่ะ เอาโรยหน้าไปนำหอมๆ คั่วเองนำเด้อค่ะ อืม น้องหนูขาวมากินนำพี่หน่อยเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ กินไปได้สิเครื่องถ้วยแล้วเห็นบ่เนี่ยโอ้ยนึกชื่อหมู่บ่ออกขอโทษเด้อค่ะเด้อ อย่าว่ากันเด้อ ถ้าหน่อยเอ่ยชื่อไผบ่เบิดก็อย่าว่าเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บหลาย กาแฟดำค่ะ อยากกินสิล่ะทุกยามเช้ากาแฟเย็นแต่ว่าปกติโอ้มันกาแฟดำบ่ผิดอีกแล้วเห็นบ่ ว่าบ่ผิดนี่ว่ามันหน่อยเด้อเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ตอนแป๊บนึงนะคะ แซ่บ หน่อยบ่ค่อยใส่น้ำตาลหลาย มันก็สิมันๆมีเกลือนิดนึงเค็มๆเค็มนิดนึงหวานหวานน้ำสมัครว่ามันๆ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บอีหลี หน่อยหัวจะเฮ็ดแรกก็เอามากินเลยนะค่ะ ไป เอาแค่นี้แหละค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวจะไปกินต่อหลังไมค์คือเก่าค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ มาเบิ่งวิดีโอของหน่อยค่ะ Thank you so much for for watching my video. Okay. Merci beaucoup. I hope you enjoy my video. See you next clip. Bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ